กระเด็นทีจ๊ะ กระเด็นไป อุ้ยฟันไม่โดน เอาอีกรอบหนึ่งกระเด็นไป <laughs> เศษโอ้โห นี่ไง นี่ไง มาเปิดเกราะครับ โอ้โห corner shoot ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปเล่น test server กันโอ้ย โดยในครั้งนี้ครับผมผมตั้งใจจะมาลองเจ้า Princeps เนี่ยไททันใหม่เป็น test แรก <laughs> ซึ่งจริงๆมันก็ออกมาตั้งแต่ test ที่แล้วแล้วเนาะซึ่งความสามารถของไททัน Princeps ตัวนี้ครับผมความสามารถแรกครับผม Null Field นะจะทำให้เจ้า Princeps เนี่ยมีการล็อกเลือดของตัวเองเอาไว้อ่าคือศัตรูยิงมาเลือดไม่ลดประมาณนั้นครับผมคร่าวๆนะ และความสามารถที่สองครับ Gravity Thrust จะทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะ หรือว่าที่เราเห็นเนี่ยกระเด็นออกไปได้ เฮ้ย มันก็ดูดีนึกสภาพดูถ้าเกิดดาบบินลงมาฟันเราใช่ไหมแล้วเราก็ดีดมันออกไปอ่ะประมาณนั้นเลย แต่ว่าเราจะต้องเห็นศัตรูในระยะก่อนนะครับผมนี่ดีดออกไประยะ หนึ่งร้อย เมตรครับ cooldown ต้อง สิบแปด วินาที สามารถเก็บได้ สอง ชาร์จครับ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ หกแสน นะเดี๋ยวดูรูปร่างมันเป็นหุ่นไททันที่ดูบอบบางแน่นอน ซึ่งมันมาพร้อมกับ สอง ปืนใหญ่ สอง ปืนเล็กเว้ย และหุ่นบางๆแบบนี้เลือดมันไม่เยอะแน่ๆเพื่อนๆเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่หุ่นที่สายลุยอะโดยอาวุธทั้งสองขนาดนี้ครับผมมันจะมีความสามารถล่ะเราดูที่ขนาดเล็กหรือว่าเบต้าครับผมวินแชร์ซึ่งความสามารถของอาวุธใหม่ทั้งสองขนาดครับผมมันจะยิงเกราะแข็งยิงโล่พลังงานศัตรูได้ดีกว่าครับผมทำลายโล่ได้ดีกว่า แล้วก็เป็นปืนที่ไม่ต้อง reload เหมือน Atomizer Quaker Nucleon ประมาณนั้นเลย แต่ว่ายิ่งยิงกดค้างนานๆครับผมจำนวนกระสุนของมันอ่ะก็จะยิงออกมาน้อยลงอ่าก็คือพอยิงแรกอาจจะยิงกระสุนเยอะ ยิงถี่มากครับผมพอมันร้อนขึ้นมา ความรัวของกระสุนเนี่ยก็จะน้อยลงจน overheat อันนั้นก็จะปิดทันทีเลยอ่าก็ต้องระวังให้ดีครับผมประเภทนี้สำหรับวินแชร์นะครับผมอยู่ที่เลเวลยี่สิบห้าเลยนะตันแล้ว damage อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ใน test นี้ครับผมยิงที่ หกร้อย เมตร แล้วก็มีรัศมีเนี่ยเจ็ดเมตรครับสำหรับขนาดหนักหรือว่าอัลฟาวินเนียครับความเสียหายอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ และยังมาพร้อมกับนักบินด้วยครับผมนี่เลยความสามารถแรกถ้าเกิดเราใช้ skill ดีดศัตรูใช่ไหมก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นอ่ะ slow down ความเร็วลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับแล้วจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และความสามารถสุดท้ายครับผมจะทำให้ skill โล่ skill ล็อกเลือดของมันอ่ะสามารถเก็บ stack เพิ่มขึ้นได้อีก สอง อันครับผมว้าวมันก็ดูโอเคนะ และในคลิปนี้ผมก็จะใช้เจ้าหุ่นฮาเซตาทั้ง สองตัวผมแล้วก็ Ultimate Typhon ด้วย ไปครับเพื่อนๆพาเจ้าไททันกับหุ่นทั้ง ห้า ตัวเนี่ยลงสนามกันดีกว่า ใน test แรกที่ผมเล่นเนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างนะกับไททัน Princeps ครับผมไปกันเลย ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย น่าสนใจกว่าว่ะเฮ้ยแบ็คเรลเล่ครับ อุ้ยอุ้ยอือหือ นี่นี่นี่เราจะต้องไปลุยกันดีกว่า โอ้โห อืมอืมดูดิ ดูแต่ละคนดิ เมาเลอร์ครับ เน่โอ้โห เฮ้ยเวอร์ เวอร์มากครับ ดู สุดเกิน มาลองดูครับเรามีเกราะครับ เศษดีเศษดีว้า หกร้อยเมตรนะหกร้อยเมตรนะปืนเรานะ มาแล้วจ้า ว้าโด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  นี่เขาเล่นชูดด้วยนะ เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดเรายิงไม่พ้นมันก็มีไม่โดนเว้ย เศษโอ้โห คือมันมี skill เกราะแล้วก็ skill ดีด <laughs> ดูดิ เศษเลย ซีดปากซีดปาก <laughs> ตอนนี้เมาเลอร์ครับ เมาเลอร์มาอุ้ยตีดตีดอ่ะตัวนี้ก็ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยดาบครับดาบครับ กระเด็นทีจ้ากระเด็นไปอุ้ยฟันไม่โดนเอาอีกรอบหนึ่งกระเด็นไป <laughs> นี่เอามันเอาไว้แก้ทางไอ้ตัวดาบโดยเฉพาะเลยวะเนี่ย เอาดีเอาดีเฮ้ย ดูดี ว้าไหนเอกหมดแล้วดิ อุ้ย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  เทสเหรอ ไม่ใช่ดิอะไรวะเนี่ย ดีเลยครับเศษ สุดยอดจัดไปครับผม อุ้ยอุ้ยอะไรอะไรข้างหลังอ๋อเฮ้ยโอ้ มันโผล่มาตอนไหนไม่รู้ มาหุ่นเล็กก็ได้วะ เฮ้ยแต่ไททัน โอเคว่ะเออถ้าเกิดไม่เจออะไรแบบ sniper เกินระยะสักแปดร้อยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแย่ครับ นี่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 แม่ raptor raptor นะ เอาไปดิจุ๋ม อุ้ยไม่โดนเลยเหรอ เฮ้ย เอ้ยเฮ้ย เป็นเล่นไปนะ อ๋อมันติดอยู่ข้างล่างเอ้ยมันอยู่ข้างล่างครับ ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วไม่รอดอ่านู่นไอ้นู่นตัวอะไรเนี่ย ลีสเหรอเฮ้ยเข้าเยอะงั้นจัดไปอีกครับ จึบ เศษว้าเอาไปอีกเอาไปอีก เฮ้ย น่ารำคาญว่ะไปแล้วเข้าข้างในแล้ว รอครับรอครับ รอหมดครับ เศษ <laughs> ตัวไหนเฮ้ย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  ไอ้นี่มีโล่แอตลาสเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่แอตลาสครับ โอเค โอ้โห นี่ไงนี่ไงนี่ไง โยนไปครับตัวอะไรไม่รู้แหละชึบเสร็จเลย ไอ้นี่ไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับสามร้อยห้าสิบเมตรเมื่อกี้อยู่ไหนวะเออนี่ไงนี่ไง เอาไปดิ โชว์ เอาเอาเอา โดนล็อกขาเลยครับเสร็จอย่างเงี้ยเสร็จแน่นอนครับ เฮ้ยเฮ้ยไททันไททันไททันครับ เอาไปเอาไปแอบก่อนครับ ไอ้นี่นะไอ้นี่นะเฮ้ยไททันมาแล้ว เอาไททันก่อนแล้วกันครับอยากเล่นไททัน มาจ้า หกร้อยเมตรจ้า มา มา กล้าเดินมาหรือเปล่า โอเคครับเจอแล้ว ผลักได้ป่ะไม่ได้ครับต้องมีต้องเห็นเป้าด้วยว่ะถึงจะผลักเฮ้ยโดนอะไรอ่ะ โดนอะไรเข้าไปอ่ะ นี่ไงนี่ไงมาเปิดเกราะครับ โอ้โห corner shoot ครับ ว้าว นี่นี่นี่ไอเฟลไอเฟลขอแอบก่อนแอบก่อน <laughs> เฮ้ยอาร์เธอร์โอ้ ได้ปะล่ะ ได้ปะล่ะเฮ้ยเฮ้ยอาร์เธอร์เว้ยอาร์เธอร์เว้ย จัดไปครับ นี่ ยิงจ่อหัวเลยยิงจ่อหัวเลย เฮ้ยอะไรอะเนี่ย โอ้โห แอบก่อนล็อกเลือดไว้อยู่นะเนี่ยดีนะเนี่ย อะไรอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้นี่ครับเฮ้ยมันมันมันบั๊กเหรอ เลือดจะหมดแล้วเหรอ อ้าว เฮ้ยมันทะลุได้ยังไงวะ ไม่ใช่แล้ว คือเลือดเราเหลือตั้งเยอะนะเนี่ย อ้าวอ้าวจัดไปครับผม ไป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  โอ้โห ถือว่าเกมนี้สูสีสูสีนี่ทำลายโล่ก่อนทำลายโล่ก่อน แล้วดูปืนมันยิงแบบตะมุบตะมิบมากอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จัดมา นี่ไงนี่ไง จะเข้าไหมเนี่ยจะเข้าไหมเนี่ยโอ้โหเฮ้ยปืนมันกระจายนะเอาจริงไอ้ปืนไททันอันเนี้ย คืออาจจะยิงไกลๆไม่ได้เรื่องอ่ะเออแต่ก็อย่างว่านะปืนตั้งหกร้อยถ้าเกิดยิงเข้าทุกเม็ดมันก็เวอร์ไปนะ นั่นนั่น จัดไปครับ โอ้โหทูลัมบาร์เหรอ โอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ทูลัมบาร์ไม่ไหวว่ะ โอเคเราเราลองดูครับลองดูครับ โดนบ้างไหมอ่ะ เฮ้ยดาบ ว้าวโอ้โห test มาอีก test มาอีก นั่นไงนั่นไง เร็ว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 แอบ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 ไม่ทัน โธ่ วัฟครับผม เหลือสามสามเท่ากันนะ เออเรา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 กระแทกลงมาเพื่อน เห็นป่ะ อือหือ นั่นไงนั่นไง เทสครับ เฮ้ยมันแอบว่ะมันแอบว่ะ จัดมาก่อนเลย โอเคเพื่อนเราต้องแอบก่อนนะเพราะว่าสิบวินาทีอ่ะโอ้เออนั่นแหละนั่นแหละ cooldown นานไอ้ reload นานมากครับล็อกไว้ครับ เร็วเร็วสองหนึ่งครับเร็ว จัดมาจัดมาล่วงครับล่วงครับ ไปไปไปฮิวเลือดกันครับลุยกัน นี่ speed speed ดี speed ดี โอเค จึ๊บจึ๊บเสร็จครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยดาบเหรอ นั่นไงจริงด้วยครับ โอเคเราแอบก่อนครับ อย่าบอกนะว่าจะพุ่งมาหาเราอีกอะ อืม เดี๋ยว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  แน่แน่ยังจะมาโดนโดนล็อกอีก โอ้โห อ่าแน่ <laughs> บลายครับ โอเคเราต้องแอบก่อนนะขอ reload ก่อน ไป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  reload reload เร็ว อุ้ยอุ้ย ไลโอครับ อุ้ยบลายอีกเฮ้ยเพิ่งจะบลายเสร็จโอ้โห งุดงิดงุดงิดอ้าวไปซะแล้วเฮ้ยแบ็คลิโอเล่ครับ เฮ้ยเบอร์เซเลีย นั่นไงนั่นไงอาจารย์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 อ่ะปุ๊ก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  <laughs> คนนั้นชุดคนนั้นชุดอุ้ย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  นั่นแหละนั่นแหละขอ reload ก่อน reload ก่อน อุ้ยอุ้ยเหลือสองคนดิเหลือสองคนดิ เราจะเอายังไงดีวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วปืนพันร้อยด้วยเหรอ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเข้าเนื้อดีป่ะเข้าเนื้อดีป่ะ โอเคไปก่อนเลยครับ นั่นแหละนั่นแหละ เหลือสองคนเหลือสองคน มาจ้ามาจ้าอ่ะลงต้องลงแล้วว่ะ นี่ไงนี่ไงไอ้นี่เฮ้ยมีโล่มีโล่ ไปครับ เฮ้ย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  โอเคเรา reload ก่อนนะจบ โอ้โห เฮ้ยเกมนี้มันเกมนี้มัน ไททันก็ <laughs> ก็ได้มั้ง โอเคผมมาดูสกอร์ดีกว่าว่าทำไปได้เท่าไหร่ครับผมที่หนึ่งครับห้าล้านหกคิวก็พอได้นะไปครับผมกลับลงจอดกันดีกว่า อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เอาไม่ถึงระยะสี่ร้อยเมตรมันไม่โค้งเว้ย โอเคนี่อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยไปนู่นแล้วไปทำอะไรของเทสครับเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย จ๊อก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 ไปครับ <laughs> โอ้ยโดน นี่ไงนี่ไงกัดก่อนกัดก่อนกัดก่อนหายตัวก่อนครับเรียบร้อยไปอีกเฮ้ยดูดีนะดูดีนะ ว้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วเร็ว reload เร็วเร็วสองหนึ่งช้าจริงๆเลย reload ช้าเหลือเกิน ปั๊บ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 เนี่ยมันเข้าหุ่นแท้งดีแหมแต่นี่ก็ฮิวเลือดดีเหลือเกินนะฮะไลโอนะ เฮ้ยลิงอะไรอยู่วะ ทำไมมันถึงได้ฮิวเลือดดีขนาดเนี้ย แต่ว่า reload นานจริงเพื่อน โอเค มา อ้าวไม่บินแล้วดิไม่บิน อี เอ็ม พี ได้ป่ะ เฮ้ยดูดิแบบรุมกันขนาดนี้ยังยังอยู่ว่ะ บ้าไปแล้ว เออ อือหืออันนี้เวอร์จริงเว้ย แต่ว่า reload แป๊บเฮ้ยไททันมาแล้ว เราจะมาเล่นไททันครับผมนี่ชวบ โอเคเรา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีใครอยู่ในระยะมั่งวะเนี่ย หุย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 เดี๋ยวดาบดาบเฮ้ย โดนใครยิงนั่นไง โอ้โห เอาไปก่อนเฮ้ยเลือดหวบหวบเลยโดนอะไรยิงอ่ะ คาจิเหรอ นั่นไงชัวร์ ไอ้คาจินี่หว่า เสร็จเลย คาจิอยู่ไหนอ่ะ อ้าวล่วงแล้วอ๋อมันยิงอยู่ตรงนี้ ไทฟอนครับ ล็อกจึกไว้ครับ เอาดิเอาดิว้า เรียบร้อยไป ว้าวว้าว นะนะ โอเค โอ้โหอันนี้ก็เอลิสตาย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 เอ้ยโดนกระเด็นอ้าว นั่นไง ซ่าเกินไปนะเราเนี่ย แล้ว เฮ้ยเราเป็นอาวุธไกล ซะหน่อยมาซะหน่อยมา เออเนอเอาไปกินครับ ถึงไหมเนี่ยถึงไหมเนี่ยโว้โว้โว้ โอ้โห โอ้โห แอบก่อนครับยันแม่ลงไปครับ เสร็จ <laughs> ไอ้นี่ไอ้นี่นี่ครับ โอ้โห ก็ดูได้นะเอาได้นะ ไม่ถึงดิ นี่แหละนี่แหละ เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันอีกแอสลาสครับ โอ้แอบก่อน เสร็จป่ะโอ้โหโดนทูลัมบาสไง เรามา เธออยู่นี่ เอ้า <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ โอ้โห อ่าอ่าอ่า รอก่อนนะรอก่อนนะรอก่อนนะ อาเธอร์ครับอาเธอร์ครับ ultimate อาเธอร์ครับ มันเป็นหัวระเบิดก็มี splash อะเนอะเออ เธออาเธอร์เดินเร็วไปปะ อะไรมันปิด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 วะฮะ เราเราเราไปครับยิงอาเธอร์ครับ โดนบ้างไหมอ่ะ เฮ้ยปืนอะไรวะเนี่ย อ๋อ Shredder Shredder ว่าเสียงมันรัวๆจัดไป นี่ไงครับจรวดไปกินโอ้โห ใช้ได้อยู่ น่า เดี๋ยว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 คราวนี้ก็เหลือสามคนว่ะ อ๋ออยู่นี่ครบหมดเลยครับ เฮ้ยหุ่นใหม่หุ่นใหม่ ลิ้นครับไอ้นี่อาเธอร์ครับ อ่ายิงไม่ถึงยิงไม่ถึงเศษไป โอเค ไอ้นี่ไอ้นี่ตาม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  นี่ไงนี่ไง เศษนี่โอ้โหแตก ถือว่า ก็ดีนะถ้าเกิดอาวุธอันเนี้ยใช้กับหุ่นมันเองอ่ะเออมันเข้ากันในหลายๆอย่างครับ แต่ถ้าเกิดใช้กับหุ่นตัวอื่นเนี่ยผมว่าเล่นยากกว่าอาวุธตัวนี้นะ อุ้ยอุ้ย มี Pathfinder ไหมปิดโล่ไม่มีน่าไม่น่าจะมี โอเคมันรอน่าจะรอใกล้ skill หมดแล้วก็ถึงจะฟันเออเสร็จเลยโอ้โหเรากลับมาครับ ชึบชึบชึบ นี่ไง assist ครับ กลับมาลงจอแล้วครับผม คือเอาจริงเนี่ยในคลิปนี้ครับผมผมตั้งใจมาเล่นเจ้าไททันตัวนี้เลยนะซึ่งมันเป็นไททันที่ เล่นระยะไกลเออและอาวุธของมันเนี่ย work ว่ะน่าเล่นน่าเล่นคือยิงใกล้ๆเนี่ยคือเข้าเยอะมากครับผมมันเป็นอาวุธที่มันเป็นแบบ cooldown ใช่ไหมกดค้างได้ยิงรัวๆได้ครับผมแต่ว่าอย่าค้างนานเกินมันจะทำให้ปืนร้อนแล้วก็ cooldown ช้าครับและหุ่นไททันเว้ยเฮ้ย skill ดีๆของมันอ่ะเฮ้ยผมว่ามันดู work นะอย่างดาบบินมาฟันดีดกระเด็นเฮ้ยดีมาก <laughs> แล้วไอ้ skill เกราะของมันเพื่อน มันจะทำเหมือนว่าเป็นล็อกเลือดของเราอ่าเราก็ศัตรู sniper ใช่ไหมเราก็กด skill ล็อกเลือด ล็อกเลือดเสร็จเราก็เดินเดินเดินไปหาที่แอบย่นระยะเข้าไปเรื่อยๆครับ เฮ้ย work ว่ะ ถือว่าเป็นไททันที่ ไม่ใช่สายแท้งสายลุยแน่นอนครับผมอาจจะเป็นสาย support ที่สามารถลุยได้บ้างเออและเจ้าเฮเตตาครับผมพอใช้อาวุธนี้ ซึ่งเมื่อคลิปก่อนอ่ะผมใช้อาวุธกับหุ่นเก่าๆหุ่นธรรมดาที่มันไม่ใช่ตัวนี้เฮ้ยมันดูไม่ work ว่ะแต่พอใช้กับเจ้า หุ่นแฮสเตตัสครับผมมันดูโอเคขึ้น <laughs> ซึ่งอาจจะสัมพันธ์กันกับการทำงานของหุ่นอะเนอะเออสัมพันธ์กับ skill ของหุ่น มันก็เลยดูโอเคแต่ยังไงผมก็ยังไม่ชอบอยู่ดี ยิงปุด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 คือมันยิงเหมือน warp เลย ยิงแบบนี้มันดูไม่สะใจแล้วคือขนาดยิงโล่เหลืองอะไรเงี้ยยังยิงไม่ค่อยจะเข้าเลย แล้วก็ reload นานไปนิดนึงครับผม ส่วน Ultimate Typhon ผมว่ามันเร็วเกินไปเว้ย เร็วจริงๆนะจ๊ะ เฮ้ย อาจจะต้องลดความเร็วลงมาหน่อยเหลือสัก หกสิบห้า อะไรอย่างเงี้ยหกสิบเออนี่คือขนาดนักบินยังไม่มี skill เลยนะ นั่นแหละครับเพื่อน อันนี้คือเป็น test ที่ สอง เองนะ ก็ต้องรอดู test ต่อๆไปครับผมว่าไททันอาวุธไททันเจ้าหุ่นใหม่ อาวุธใหม่ Ultimate Typhon มันจะมีปรับปรุงอะไรบ้างครับผม คือเราจะต้องรอดูยัน test สุดท้ายอะว่ามันจะมีตัวเลขอะไรเปลี่ยนแปลงกันโดนเพื่อน แล้วก็ในอัปเดต สิบเอ็ดจุดหก เตรียมตัว <laughs> โดน nerf ได้ buff กันทั่วหน้า นะบางอย่างก็ได้ buff บางอย่างก็โดน nerf แต่ส่วนมากจะโดน nerf นะจ๊ะ เฮ้รอรอรอครับผม เดี๋ยวผมจะทำข้อมูลการ nerf การ buff ในอัปเดต สิบเอ็ดจุดหก ในอัปเดตหน้า ที่เจ้าหุ่นพวกนี้เข้ามาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับผมนะยังไงวันนี้ผมขอตัวก่อนขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกม อย่าหัวร้อนกันมากล่ะ เฮ้ย